โอ้ กดถ่ายตั้งนานนะ นึกว่าได้แล้วโอ้ไม่ได้เฉย สวัสดีนะครับ เต็มเร็วเท่ โอ้ เอายกล้อโชว์หน่อยจัดเลย ตัวห่อเนาะ จันตามมูเพลงจีนะ มือนะ โอ้ โหโคตรแรง โอ้ ได้จ้ะ <laughs> แล้วมันจีรถเลยจ้ะ ฮะ ก็ได้อ้อยจีรถเลยจ้ะ โอ้ เนี่ยขับรถแรงอ่ะรถพังอ่ะ ยาบเตอร์ วันนี้ก็ให้ ขี่รถเล่นหนึ่งวัน ถ้าน้ำเงินตามไม่ติดนะเบ็ดน่าจะเสีย เดี๋ยวจานจำก่อนนะเขาเทไหนจ้ะ จะตราจ้ะ จะตราจ้ะ กูรักเลย ไอ้กรอยหน่อยเลย เทไกลอยู่นะ ประมาณ2 โล 3 โลนี่เดี๋ยว พอแต่รถมาช้า อ้าวหยุดเลย เนี่ยปนายเจี๊ยดมา แรงนะคันนี้ มันเลยกระบะเล็กๆนี่ โอ้ยมนศักดิ์นี่จับทุกคันนะ ไปสบายสุดเลย ตอนนี้จะสูงมานะฮะถ้ามองนาดีๆนะ เป็นติดคลองนี่จะสูงหน่อย จะลอกทางนู้นมา แบบลอกบางๆครับทางนี้มันจะลอกลึกหน่อย ถูกทรงครับสวยเลยนี่ ของนาบอกว่าผ่านเลย เดี๋ยวพาไปดูคะนาครับมาจวดไหม งัดตอให้ด้วยนะ ถ้าลอกนาแล้วไม่งัดตอนี่จบเลย <laughs> โอ้คะนานี่ใหญ่มากเลย ปีมันแรงหลายปีแล้วครับแถวนี้โอ้โหถ้าไม่ลอกก็ไม่มีน้ำหรอกนะ โอ้ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าไม่